ครับสวัสดีครับพี่น้องบางปะโอนแซมไซกรุบ รักทุกท่านเด้อครับ นี่ก็มายามตุ้มแหละครับ โอ้มือต้มเอ้ยไงนะ ยามตุ้มปลาขาว ตุ้มเตรซ่า ตุ้มปลาขาว วันนี้ก็ สิมานบ่ครับ ตุ้มปลาขาวตุ้มเตรซ่า เตรรวยเนาะไงเนี่ย กัด กันมืดไตรแล้วไงเนี่ย คือบ่พี่น้อง ลุ้นเบิ่ง จะคือไหม เงียบบ่ อือบ่ถือดอกมัน โอ้ ถือแน่อยู่ตัวนี้ นะครับ ถือแน่อยู่ ครับ โอ้ กระตุ่มใหญ่นึงเพิ่นแหละครับ เอาแยงมาเทใส่ก่อนครับ อืม เออ นี่พี่น้อง มันกิโลกว่าๆเลยแหละครับ ตุ่มลังหนึ่งครับ ยันตายก็ต้องเลี้ยงไว้ครับ ก็มันซุมือแหละครับ มื้อนี้ มื้อนี้เอาเหยื่อมาหลายอยู่ครับ อืม เหยื่อก็สูตรเก่าแหละครับพี่น้อง เก่าๆนี่แหละครับ อืม ถึกไม้บ่น้อหม้องนี้มีเหอะไม้เด้อพี่น้อง มีเหอะไม้ อืม เลิกเติบเด้อพี่น้อง ลงหนึ่งบ่ครับ อ้ามื้อนี้บ่มาเลยครับพี่น้อง มีคนสั่งไว้ก่อนนี่ บ่มาเลย เบื้องหลังนี่ต่ออีกครับ คึกบ่ คึกบ่นี่ ก็ส่งสัญญาณมาเลยครับ ส่งสัญญาณเป็นเสือกสั่นทึกๆๆโอ้โห ส่งสิคืออยู่ว่าพี่น้องนั่นน่ะ เห็นมันดินข้าง ใต้ไปนะ ลองเบิ่ง อื้อ นี่ พี่น้อง เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วครับ อืม ฮ่า คือ ประมาณอยู่ครับ เอาละ หลังที่เคยมันบ่เข้าอ่ะมันครับพี่น้อง ปลาสดๆเลย อืม อู้น้ำเหือสิโลมตัวนี้ เหือสิโลมแล้ว โอ้ คืออยู่ตัวพี่น้อง คือแล้ว ตุ่มสองสามลังก็ได้ซ้ำนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับ อืมครับพี่น้อง อยู่ที่ประมาณสองโลเลยครับได้อยู่ครับ น้องยามตุ้มกันแล้วล่ะครับมื้อนี้ครับ ก็มานพอได้อยู่ครับ ก็หลายเติบหลายเติบอยู่ครับนี่ พี่น้องเบิ่งครับ ก็ตุ่มบ่หลายครับ ก็ตุ่มสามหลังครับพี่น้อง ก็ เมื่อเบิ่งพี่น้องเบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์นำเด้อครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่ครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ โอ้ <coughs>